ย่านมันม้อยและแมงก่อน ขออนุญาตหลายๆเด้อแม่ใหญ่เด้อ บ่ได้รำคาญ อย่าเว้าไปทั่วทีปเด้ บ่ได้ไปแอมใส่ผู้ใดเด้ คือเห็นแต่ผู้บ่าวเขา ยังเป็นผู้บ่าวน้อยอยู่ดอกอาตมาแลนำหลังเขา ผู้ใหญ่ก็เลยเห็นพวกแม่ออกน้อยมากแล้ว แม่ออกน้อยเขาก็ตอบเป็นคือกันนี่ สนตีนบ่ค่าข้อเขาว่า โอ้ย แม่ออกก็จะแม่นเว้าเป็น แทนที่สิดีใจนำเขาเนาะ เขาก็แอมใจเขาก็ สิคิดว่าเขาสนใจโตก็คิดบ่ได้ไหม ว่าเขาเฮ็ดใจให้เพิ่นคิดผิดนั่นนะ นั่นนะ ก็เลยเว้าไปตัวที ไม่ไงจะเว้าเด้อไม่ไงเด้อซีมเอา รถบ่ได้ที่ก็ซีมเอา เฮ็ดจั่งใดมันคันบ่เว้าคันบ่เฮ็ดจั่งซี้มันก็ แฮงเสียงมันก็แฮงบ่เป็นแฮง บ่มีขึ้นมาก็แฮงบ่เป็นตาฟัง เกิดเห็นความเว้าหนึ่งก็เลยสิเอามาเว้าพันฟังจักสิเป็นตาฟังบ่เป็นตาฟัง เพิ่นเปรียบเทียบไว้ว่าไง เพิ่นเปรียบเทียบกับ ความเป็นอยู่ของเฮา ความเป็นอยู่ของเฮา ที่เฮานั่งอยู่ได้นี่คือเอิ้นว่า สมมติกันว่าชีวิตอะไรไหมชีวิต ชีวิตคือความเป็นอยู่ ผู้ใดมีชีวิตก็คือเป็นผู้ที่นั่งอยู่ได้ คันผู้ใดหมดชีวิต เขาก็เอิ้น รถอิหยังก็เอิ้นจังนั้น รถกู้ชีพเนาะ มันบ่เว้าบ่ถูกดอกนะว่ากูรถกู้ชีพ แล้วมันถูกอยู่บ่ไง รถกู้ชีพ คันแม่นมันมากู้ชีพก็คนตายแล้ว มันก็จะต้องกู้ให้มันคืนแม่เนาะอันนี้เพิ่นเอาไปเขาห้องเย็นเฉยอยู่ มันบ่แม่นกู้ชีพบ่แม่น กู้ศพแม่เนาะ รถมากู้ซากศพ ว่ารถกู้ชีพ มีเสียง ขอทางมาบอกน้องแนงน้องแนงน้องแนงมาแล้วแม่นรถผู้ใดเป็นอย่างน้อรถนั่นนะความเกิดเอา คือเราต้องมีเหตุจำเป็นจะต้องมีล้มมีตายมีอุบัติเหตุแล้วก็สิเกิดอันตรายแก่ชีวิต เพราะนั้นหมู่เฮาพากันดีใจว่าพากันนั่งได้นี่ แสดงว่ายังมีชีวิตได้ไหมไง สิซ้อมเบิ่งว่าผู้ใดสิมีชีวิตตลอดคืนบ่นะ คันนอนลงนี่เพิ่นนั่นหมดชีวิตได้ นอนลงน่ะฟ้าวไปเบิ่งหูดังกันแน่ คันเอานูนใส่มันบ่ปิวน่ะแสดงได้ไหม แสดงว่าหมดชีวิต คำเบิ่งแล้วเย็นพร้อม มันก็เย็นแล้วมันหนาวเนาะ ไม่ใช่ลงเบิ่งเนาะ คำเบิ่งโลด บ่ได้หนาว มันชีวิต มีคำเว้าแนวหนึ่งว่า ชีวิตเปรียบเหมือนก้อนดินหนึ่ง ในมือเรา ต่างก็เข้าครอบครองเป็นของฉัน หากปั้นเป็นมีค่ามากอนันต์ ปั้นผิดพลัน เป็นทุกข์หมดสุขเกยนะ ตอนนี้แม่ใหญ่มาปั้นดินเหนียว แม่ ดินเหนียวนี่ได้มาแต่ไส ได้มากับพ่อก็เป็นผู้ดูแลเจ้าของ เป็นผู้มีสิทธิ์ในของ มอบกรรมสิทธิ์ให้เป็นเจ้าของก้อนดินเหนียวก้อนนี้นะ พ่อแม่เพิ่นปั้นให้ เอาหูใส่สองอัน เอาหูดังใส่สองอัน ตาก็เอาใส่สองอัน มีบ่ พ่อแม่เพิ่นปั้นผิด เอาหูดังใส่ข้างเดียว บ่เคยเห็นมีนี่เนาะแม่ใหญ่เนาะ มีแต่ได้เบิดทุกคน พ่อแม่ก็จะแม่นปั้นเป็นเนาะ พ่อโลกพงาน กระบองก็บ่ได้ไต้ ไฟก็บ่มี ปั้น มาปั้นเดียว พ่อโลกพงานแม่ ปานนั้นเพิ่นเกิดมาแล้วหูดังเป๋ ยังไปตีพ่อตีแม่ว่าบ่พาเฮ็ดหูดังใหญ่ให้เพิ่น ไปเฮ็ดใหม่ แม่ลางคน ไปผ่าแล้วเอาอิหยังยัดใส่ เฮ็ดหูดังคือฝรั่ง ปัญหามันอยู่นำกันบ่ได้เลยแม่ใหญ่ เอาแนวแปลกปลอมเข้าไป หูดังเน่า นั่นมันเกินพ่อเกินแม่ ปากเพิ่นก็เอาให้อันหนึ่ง มีบ่มี พ่อแม่เพิ่นเอาให้สองปาก บ่มีแม่ใหญ่ เอาให้ผู้ละปาก แต่ก็โอ้ย ยากนำปากนี่ก็พอแฮง ตื่นมื้อเช้ามันก็แอ่ว พอถ้าตื่นขึ้นมันแอ่วโลดแม่ใหญ่ ปาก พามันไปล้างแข้ว ล้างแล้วก็ยังบ่แล้ว มันก็ว่าอยากกินกาแฟ กิน ปั้นข้าวจี่ก็ยังบ่ทันคัก ข้าวต้มเพิ่นว่าอีก ยากนำปากนี่แหม กินแม่นปาก ยากแม่นห้อง เที่ยวเข้าห้องน้ำเพิ่นแม่นขา เฮากำลังพากันปั้น พระพุทธเพิ่นภาษิตเพิ่นว่า คันปั้นเป็นนี่มันสิมีค่า ปั้นจั่งใด ปั้นต่อจากพ่อจากแม่เพิ่นปั้นไว้ให้แล้วนะ เฮามีสิทธิ์ครอบครองขี้ดินเหนียวก้อนนี้แล้วก็มาพากันปั้น คือกันกับเขาเฮ็ดรูปนั่นรูปนี้นะแม่ใหญ่ คันปั้นเป็นถ้วยกาไก่ มันก็ใส่แกงหน่อไม้ได้นะ เขามาปั้นเป็นแจกัน เขาก็เอาดอกไม้ใส่ มันก็งาม ก็ขายมีราคา มันบ่หน้าทางดังคม มันบ่สะโอดสะอง มันบ่เป็นตาเบิ่งนะแม่ใหญ่ ปานนั้นราคาเพิ่นบ่แม่นธรรมดาเด้แม่ใหญ่ ฮ้องอยู่ 200,000 ทองอีกต่างหาก เพิ่นน่ะ เพิ่นเว้า อันสมัยซุมื้อนี้ดอกเขาก็แพงแน่ ราคามันแพง แต่สมัยแม่ใหญ่ 60 ปีขึ้นหลัง เพิ่นจะ โอ้ย มันบ่มีดอกราคา ลางคน 3,000 โอ้ย บ่ส่ำงัวตัวหนึ่ง ที่มันขี้ลายโพด นั่นปั้นเป็นแม่ใหญ่ ปั้นเป็น เพิ่นว่ามันมีราคา ถ้าปั้นผิดบัดนี้ มันหมดราคา ปั้นจั่งใด พยายามปั้น หล่อหลอม เพิ่นเอิ้นว่าสร้างสมบารมี อันนั้นนับตั้งแต่เว้าออกมาเลยว่าขอให้บุญกุศลที่ข้า สิเฮ็ดไปทางหน้านี่ ให้ผู้ข้าได้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งเนี่ยถอนว่าซั่น แม่ใหญ่ เว้าจั่งซั้นได้ คิดไว้นะแม่ใหญ่ อธิษฐานในใจไว้ ผู้ข้าสิเฮ็ดแต่แนวมันดี ขอให้ได้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งนะ เราตั้งใจปั้นเจ้าของมาแม่ใหญ่ ปั้น เกิดมาชาติใดภพใดก็ปั้น จิตปั้นใจปั้นกายวาจา ให้มันเป็นไปในทางที่ดี เพื่อหวังผลในอนาคตที่ต้องให้บังเกิด เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง จนกระทั่งฮอดสุดท้ายแม่บารมี คือไปเป็นอันนั้น อันนะ เป้าหมาย ชี้เป้าไว้ เกิดมาแล้วชี้เป้าไว้ ผู้ชาตินี้ผู้ข้าเกิดมาเป็นผู้เลิศ เป็นผู้ประเสริฐ เป้าหมายของชีวิตของผู้ข้าชาตินี้คือเป็นชาติสุดท้าย สิบ่ยอมกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกนะ นั่นคือเป้าหมายแม่ใหญ่ เมื่อได้เป้าหมายแล้วก็มุ่งมั่น มุ่งมั่นก็คือพยายามปั้นเจ้าของ หล่อหลอมเจ้าของ เอาสิ่งคุณงามความดีเข้ามาหล่อหลอมเจ้าของ โดยการกระทำ โดยคำที่เว้า โดยจิตใจที่นึกคิดตลอด บ่ให้มันออกนอกลู่นอกทาง บ่ให้มันเสทะเลถลายไปในทางที่บ่ถูกบ่ต้อง พยายามปั้นเจ้าของอยู่ตลอด ปั้น พอแม่นพราหมณ์สิดูหมอหรือบ่ดูก็ มันมีเป้าหมายของเพิ่นสิเป็นไปจั่งซั้นอยู่แล้ว พราหมณ์นั้นมาเว้านำผลของ